อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มตัวแล้ว เรามีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกว่า สิบสี่ ล้านคน คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ และตัวเลขนี้กำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคำถามคือ เมื่อผู้สูงอายุมีมากขึ้น อะไรคือสิ่งที่น่ากังวลที่สุด เรื่องโครงสร้างประชากรที่กลับหัว เศรษฐกิจที่แรงงานลดลง แต่ถ้ามองในมุมของระบบสาธารณสุข มีคำถามที่น่าคิดกว่านั้น คือเราจะดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงอย่างไรให้ทั่วถึงและยั่งยืน เพราะความรับผิดชอบในการดูแลไม่ใช่แค่เรื่องของคนในครอบครัวอีกต่อไป แต่คือหน้าที่ของรัฐ ท้องถิ่น และชุมชน ที่ต้องร่วมกันออกแบบระบบรองรับในระยะยาว ซึ่งคำตอบนี้เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเตรียมรับมือกับสังคมสูงวัย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้วางรากฐานของระบบดูแลระยะยาว สำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิง หรือ LTC โดยมีเป้าหมายคือให้ผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิง ได้รับการดูแลที่บ้านอย่างเหมาะสมและต่อเนื่องโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโดยสปสช.จะสนับสนุนงบประมาณผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น หรือว่ากองทุนกปท.และให้ท้องถิ่นอย่างเทศบาลหรือว่าอบต.เนี่ยเป็นคนบริหารจัดการทั้งวางแผนการให้บริการและจัดสรรงบประมาณ ซึ่งเหตุผลที่ให้ท้องถิ่นเป็นผู้ดูแลนั่นก็เพราะว่าไม่มีใครรู้จักชุมชนได้ดีเท่าคนในพื้นที่เองตลอดหลายปีที่ผ่านมา ระบบ LTC ได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้มีการยกระดับการดูแลที่เข้มข้นมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ปัญหาสังคมสูงวัยที่กำลังขยายตัว อย่างแรกคือการปรับเพิ่มงบเหมาจ่ายรายหัวสำหรับดูแล LTC จากเดิม หกพัน บาทต่อคนต่อปี เป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทต่อคนต่อปี กระจายผ่านงบกองทุนกปท.เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแล ต่อมาขยายกลุ่มเป้าหมายจากเดิมที่มีผู้สูงอายุผู้มีภาวะพึ่งพิง ติดบ้าน ติดเตียง ผู้พิการ และผู้ป่วยระยะประคับประคองแล้วเนี่ย ก็ให้ครอบคลุมถึงผู้ป่วยสมองเสื่อม และผู้ป่วยระยะท้ายเพิ่มเติม โดยมีการเปลี่ยนระบบจ่ายเงิน จากเหมาจ่ายรายหัว มาเป็นจ่ายตามแผนการดูแลรายบุคคล หรือ Care Plan โดย Care Manager จะประเมินและวางแผน ส่งให้ท้องถิ่นอนุมัติก่อนที่จะให้ Caregiver เข้าไปดูแลกลุ่มเป้าหมายที่บ้านตามแผนรวมถึงการปรับหลักเกณฑ์ให้ท้องถิ่นสามารถใช้เงิน LTC จากกองทุนกปท.สนับสนุนค่าตอบแทนให้กับ Caregiver และจัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือที่จำเป็น ผลจากการยกระดับเหล่านี้ทำให้ปีที่ผ่านมา LTC สามารถดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงได้ถึง สามแสนสองหมื่น คน จากเป้าหมาย สี่แสนสี่หมื่น คน คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งยังมี Caregiver ที่เข้าสู่ระบบการดูแล LTC อีกเกือบ หนึ่งแสน คน และมีกองทุนกปท.ของท้องถิ่นถึง เจ็ดพันสามร้อยหกสิบสอง แห่งจากทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก แห่งที่มีระบบดูแล LTC เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบสี่ แห่งก็จะครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วไทย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีเป้าหมายต่อไป คือต้องดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงให้ครอบคลุมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ จึงมี สอง แนวทางสำคัญที่กำลังเดินหน้า อย่างแรกก็คือผลักดันให้ท้องถิ่นร่วมสมทบงบเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าดูแลรายหัวที่สปสช.จัดสรรให้ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่สิบสอง บาทต่อคน จากยอด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทต่อคน ในส่วนนี้ท้องถิ่นเห็นชอบ เพราะเห็นว่าจะช่วยให้ขยายการดูแลและเพิ่มการดูแลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปด้วยรวมถึงแนวคิดจ้างงาน Caregiver ในระบบจากปัญหาค่าตอบแทนในหลาย ๆ พื้นที่ไม่สม่ำเสมอและน้อยเกินไป ทำให้ Caregiver หลายคนไม่อยากทำงานต่อ จึงเสนอค่าตอบแทนเดือนละ ห้าพัน บาทรองรับ ห้าหมื่น คนภายใน สาม ปี และอยู่ระหว่างครม.พิจารณา ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการเดินหน้าขับเคลื่อนการดูแลผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแลในระยะยาว หรือการดูแล LTC ที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขยายการครอบคลุมได้มากขึ้น และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผ่านการเติมเงินงบประมาณของเทศบาลและอบต.เพื่อเสริมกับสปสช.ในการดูแล LTC ในพื้นที่ของตนเอง และขณะนี้เรื่องก็อยู่ระหว่างรอการพิจารณาขั้นสุดท้ายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่หากผ่านและมีไฟเขียวเมื่อไหร่ สปสช.ก็จะแจ้งแนวทางปฏิบัติเพื่อใช้เป็นแนวทาง ซึ่งคาดว่าจะเริ่มดำเนินการร่วมสมทบงบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เลย